สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงปัญหาของคนที่ใช้รถ V Strom 650 XT ตั้งแต่ปี 2017 ขึ้นมานั่นก็คือ ปัญหาเรื่องกุญแจครับ ปัญหามันคือยังไงอย่างเงี้ย ดู เสียบเข้าไปปุ๊บนะครับ บิดเพื่อออน อ้าวเฮ้ย บิดไม่ไปครับบิดให้ตายก็ไม่ไปครับ ผมเคยใช้โซนิกฉีดเพื่อหล่อลื่นนะครับ รวมถึง ไส้ดินสอนะครับเอาดินสอมาขูดเป็นผงๆเพื่อหล่อลื่นนะ เนี่ยมันลื่นเนี่ยดูดิเนี่ยผมทำให้ดู นะดูเสียง ไม่อะไรนะไม่ติดขัดเลยนะครับลื่น แต่ บิดไม่ไปครับดู นะครับ มีวิธีหนึ่งครับที่จะทำได้นะครับเดี๋ยวดูนะ นี่ครับ ใครที่เจอปัญหานี้ทำแบบนี้นะ ตรงนี้ครับเรากดกุญแจลงมาอย่างนี้ เห็นไหมว่ากุญแจผมกดลงมาเข้าหาตัวเห็นไหมเห็นไหม มองกล้องเดียวๆกดนะครับกดค้างไว้นะแล้วก็บิด แน่ ติด นะครับ อ่ะบิดไหม อ่ะลองดูนะว่าบิดไปไหม เนี่ยบิดไม่ไปแล้วเห็นไหม เนี่ย บิดไม่ไป บิดยังไงก็ไม่ไปนะครับแต่พอเรากด จึ๊งดึงเนี่ยดูนะกดแล้วก็หมุนปุ๊บ ติดทันที ใครที่เจอปัญหา เหล่านี้นะครับเนี่ยเห็นไหมให้ดูอีกทีไม่ได้นะครับกดเข้าหาตัวบิด ได้นะครับ 100% นะครับ อาจจะไม่ร้อยก็ได้เผื่อเจอเคสที่มันมีปัญหาอย่างอื่นแต่ถ้าใครเจอปัญหาแบบ บิดไม่ไปลองดูเพราะว่าผม ได้การแก้ไขแบบนี้จากในกลุ่มเหมือนกันผมก็เลยเอามาแชร์ต่อนะครับใครที่เคยเจอปัญหาแล้วยังแก้ไม่ได้ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูส่วนใครรู้แล้วก็โอเคนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่บิดกุญแจไม่ไปนะครับโอเควันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ